ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับ ย้ำเสมอย้ำทุกครั้งย้ำทุกคลิปว่าผมดูด้วยความตั้งใจดูอย่างจริงจังไม่ได้ดูเล่นๆนะครับนะ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความบันเทิงความผ่อนคลายนะ ถ้าผลการทำนายออกมาดีก็เอาไว้ใช้ดำเนินชีวิต แต่ถ้าผลการทำนายไม่ถูกใจก็อย่าจิตตกอย่าซีเรียสนะครับนะ เพราะมันเป็นพลังงานรวมไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะสำหรับท่านที่อยากติดตามผลงานอื่นๆของผมสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage Motto Creator นะครับ ชื่อ Motto Creator เหมือน YouTube นี้นั่นแหละ จะมีผลงานอื่นๆของผมเช่นภาพถ่ายภาพนิ่งวิดีโออื่นๆไลฟ์สไตล์อะไรก็แล้วแต่ผมจะลงไว้ใน Facebook นะครับนะ Fanpage Motto Creator ไปติดตามกันได้ครับโอเคครับหัวข้อที่เรามาจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ ถ้าเราอยู่นิ่งๆทำตัวเฉยๆเขาจะกล้ามาจีบเราไหมอ่า เน้นให้คนโสดหัวข้อนี้ <laughs> ที่กำลังเล็งๆใครอยู่ ถ้าเราทำตัวนิ่งเฉยทำเฉยๆเขาจะกล้าเข้ามาจีบเราก่อนไหมนะมีไพ่ให้เลือกสามกองเช่นเคยกองที่หนึ่งพระไพลีพินาศกองที่สองหลวงพ่อรวยกองที่สามหลวงพ่อทันใจนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อคำตอบที่ชัดเจนแต่ว่าแต่ว่าถ้าคุณบอกว่าเลือกมาแล้วไม่ค่อยตรงอยากดูอีกกองได้ไหมได้เลยครับหรือจะดูหมดเลยทั้งสามกองได้ไหมเพื่อความบันเทิงได้เลยครับไม่ได้มีข้อห้ามนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าถ้าเราทำตัวนิ่งๆเฉยๆเนี่ยเขาจะกล้ามาจีบเราไหมไปดูเลยครับโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ ถ้าเราอยู่นิ่งๆเฉยๆทำนิ่งทำเฉยเนี่ยเขาจะกล้าเข้ามาจีบเราไหมคุณได้ไพ่ ราชินีเหรียญ เขามองคุณสูงกว่า สี่ดาบอืมสี่ดาบเขาเครียด ดูทรงละแม่ เจ็ดถ้วยชัดเจน ไม่กล้าหรอก หกไม้เท้า คุณต้องมีปฏิกิริยาบ้าง สิบถ้วยความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้นะ แต่คุณจะนิ่งไม่ได้คุณกองที่หนึ่งชัดเจนไม่ต้องอธิบายก็ยืดยาวถ้าคุณทำตัวนิ่งเฉยเขาจะไม่กล้าจีบคุณ เขาจะคิดว่าคุณสูงส่งกว่าเหนือกว่า บางกรณีอาจจะคิดว่าคุณหยิ่งด้วยซ้ำเออระวังนะวางตัวดีๆนะเป็นมิตรหน่อยดู friendly หน่อย อย่าดึงหน้า <laughs> อย่าทำหน้าตึงอย่าดึงหน้าเออ เขากลัวคุณนะเออเขามองคุณอยู่แต่เขาก็กลัวคุณเขากลัวถูกคุณปฏิเสธเขากลัวถูกคุณเทอะไรก็แล้วแต่คือหมายความว่าเขากลัวว่าถ้าอยู่ๆเข้ามาจีบคุณเลยเนี่ยคุณไม่เอาเขาหรอกเขาคิดอย่างนี้ เขาอาจจะขาดความมั่นใจในตัวเองสักหน่อย คนคนนี้จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ขาดแคลนนะ มีคนเข้าหาเขาพอสมควร แต่เขาเลือกคุณ เขามองมาที่คุณอ่าเขาไม่สนใจคนอื่น แต่เขาก็ยังไม่กล้าเข้าหาคุณ ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาได้คุณต้องเปิดใจและมีทีท่าตอบรับเขาให้เขารู้ว่าเออคุณก็ยินดีต้อนรับนะ เข้ามาได้ไม่กัดหรอก <laughs> เข้ามาเถอะมาคุยกัน แล้วเขาจะกล้าเข้ามาคุยกับคุณนะครับ แรกทีเดียวเขาจะยังไม่กล้ามาจีบคุณ แต่ยืนยันว่าความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้นะถ้าใครคาดหวังถึงการคบหาการดูใจการสร้างครอบครัว ถ้าค่อยเป็นค่อยไปศึกษาดูใจกันดีๆ ความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้ถึงขั้นนั้นเลย เพียงแต่ว่าถ้าถามว่าถ้าคุณทำนิ่งทำเฉยเขาจะกล้าจีบคุณไหมกองที่หนึ่งบอกได้เลยว่าเขาไม่กล้านะครับนะ ถ้าคุณทำเฉยเขาจะไม่กล้าจีบคุณ คุณต้องแง้มแง้มประตูหัวใจ <laughs> แง้มแง้มกิริยาท่าทางแสดงท่าทีตอบรับเขาหน่อยว่า ยินดีต้อนรับครับ ยินดีต้อนรับค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะนะแล้วแต่เลยนะ แสดงท่าทีให้เขารู้ว่าคุณยินดีต้อนรับนะครับ อย่านิ่งอย่าเฉยเกินไป เพราะถ้าคุณนิ่งเฉยเขาจะไม่กล้ามาจีบคุณครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองต่อไปกันเลยครับไปโอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ ถ้าเราทำตัวนิ่งๆทำตัวเฉยๆอยู่นิ่งๆเฉยๆเนี่ยเขาจะกล้าจีบเราไหมอ่าคุณได้ไพ่ สองเหรียญ โอ้โห คนนี้ใช้ได้ใจถึงว่าเดทใจถึงพึ่งได้ Wheel of Fortune เขาไปตามดวงเขาไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เขาเชื่อโชคชะตา Devil อืม Two of Swords สองดาบ ชัดเจนคุณกองที่สอง ถ้าคุณทำตัวเฉยๆ นิ่งๆ เขาจะกล้าจีบคุณไหมบอกเลยว่า ตานี่หรือยายนี่ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ เขากล้าจีบคุณครับนะ ต่อให้คุณนิ่งเฉยใส่เขาแค่ไหน เขาก็จะเดินหน้าจีบคุณเขาหลงเสน่ห์คุณมาก เออ คนนี้มองโลกในแง่ดี อาจจะหลงตัวเองนิดๆเขาเรียกว่าอะไรอะโลกสวยก็ได้ แต่ไม่ถึงขนาดเพ้อเจ้อนะ เรียกว่าเข้าข้างตัวเองอ่ะนะเออ เป็นคนที่แอบเข้าข้างตัวเองนิดๆว่าเฮ้ยฉันทำได้เว้ย ฉันต้องสำเร็จเว้ย เรียกว่ามองโลกในแง่ดี เป็นคนมีกำลังใจสูง เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย ตายเป็นตาย เออ เรื่องแค่นี้อกหักไม่ถึงตายหรอก ยังไงยังไงก็ขอจีบก่อนนะ ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน <laughs> เขาเชื่อในโชคชะตาเว้ย เออ เขาเชื่อว่าการได้พบคุณเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขามองว่าเป็นปาฏิหาริย์ด้วยซ้ำที่ได้พบคุณนี้ อย่างที่บอกคุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจเขามาก คนคนนี้กล้าได้กล้าเสียยอมตายเพื่อจีบคุณ <laughs> ฟังดูเวอร์เออแต่มันจริงๆ อารมณ์เขาแบบนั้นเลย ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ คุณจะเทเขาคุณจะทิ้งเขาคุณจะปฏิเสธเขาหรือคุณจะยอมรับเขาเขาไม่สนขอแค่ได้จีบคุณก็ถือว่าชีวิตนี้คุ้มค่าแล้วสำหรับเขาครับเขาไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น เขาเป็นหน่วยกล้าตาย เป็นคนกล้าเสี่ยงไม่กลัวผลลัพธ์ เขาจะเดินหน้าจีบคุณไม่ว่าคุณจะนิ่งใส่เขาแค่ไหนเออแต่ทางที่ดีก็แนะนำนะ ในขณะที่เขายังหลงเสน่ห์คุณยังชื่นชอบยังปลื้มคุณอยู่เนี่ย ก็อย่าไปนิ่งใส่เขามากเออมีท่าทีตอบรับน้ำใจมิตรจิตมิตรใจกันบ้างอ่ะเพราะถ้านานไปคุณยังนิ่งนิ่งนานๆไปเนี่ยถ้าเขาหมดความอดทนหรือว่าอะไรสักอย่างที่ทำให้เขาท้อถอยเนี่ย อาจจะทำให้เขาถอยได้นะก็ประมาณนี้ลองไปพิจารณาดูเองแต่บอกได้ชัดเจนว่าคุณกองที่สองถ้าคุณทำตัวนิ่งๆเฉยๆเขาจะกล้าจีบคุณไหมบอกเลยว่ากล้าจีบครับจีบจริงจีบหนักด้วยคนเนี้ยไม่กลัวอะไรทั้งนั้น <laughs> โอเคนะครับเป็นกำลังใจให้ครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับป้ายโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อถ้าเราทำตัวเฉยๆทำตัวอยู่นิ่งๆนะทำตัวเฉยๆนิ่งๆเขาจะกล้าจีบเราไหมคุณได้ไพ่ สามไม้เท้าอืม ดูแล้วไม่กล้าว่ะ แปดไม้เท้าชัดเลย คนนี้เก่งทุกอย่างยกเว้นความรัก ห้าไม้เท้า เขากลัวว่าจะมีคู่แข่งเยอะอืมคุณมีเสน่ห์นะ คนแย่งกันเยอะหรือเปล่าราชินีถ้วยนั่นไง หกถ้วยชัดเจนคุณกองที่สามไม่ต้องอธิบายกันยืดยาว ถ้าคุณทำตัวนิ่งเฉยเขาจะกล้าจีบคุณไหมบอกเลยว่าไม่กล้าอืม คนคนนี้เก่งทุกอย่างเก่งการงานเก่งธุรกิจเก่งอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตยกเว้นเรื่องเดียวที่ไม่เอาไหนเลยคือเรื่องความรักความสัมพันธ์จีบใครไม่เป็นเอ้ย ถ้าคุณมาแย้งบอกว่าเฮ้ยพี่อาจารย์ เขาจีบคนเยอะนะเขาเจ้าชู้นะนั่นแปลว่าพลังงานอาจจะไม่ตรงกับกองนี้นะลองดูกองอื่นได้แต่ถ้าคุณบอกว่าใช่เลย เขาคนนี้ซื่อบื้อโอ้ยเก่งทุกอย่างแต่เรื่องความรักไม่เอาไหน ดูไม่มีใครเข้ามาข้องแวะไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับใครคุณมาถูกทางแล้วครับไปต่อกันได้เลยนะเขามองคุณว่า ฝั่งคุณน่าจะมีคนเข้าหาเยอะเออเขามองว่าน่าจะมีคู่แข่งเยอะถ้าจีบคุณจะมีคู่แข่งเยอะคนเนี้ยป๊อตเออบอกเลยว่าป๊อตเรื่องความรักไม่ว่าเขาจะเก่งขนาดไหนเรื่องอื่นเรื่องความรักเขาป๊อตมากปอดแหกมาก เขากลัวการแข่งขันเออแล้วเมื่อไหร่มันจะได้เราอ่าคุณเกิดคำถามใช่ไหม ก็ถ้าคุณชอบเขา คุณก็อย่านิ่งเฉย คุณต้องมีน้ำจิตน้ำใจให้เขาด้วย คุณต้องแสดงมิตรไมตรีให้เขาเห็นว่าเอ้ยมาคุยกันได้นะยินดีต้อนรับนะครับนะคะอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่นะแล้วแต่ชอบเลย คือคุณต้องแสดงตัวให้ชัดเจนว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ยากไม่ได้แย่ คุณก็เปิดใจไว้พอสมควรเข้ามาคุยกันเถอะเข้ามาคุยกันได้เลย ถ้าคุณนิ่งเฉยเขาจะไม่กล้ามาจีบคุณ คนคนนี้เก่งทุกอย่างยกเว้นเรื่องความสัมพันธ์จำไว้เลย เขาไม่ชอบการแข่งขันเขากลัวการพ่ายแพ้กลัวการแข่งขันไม่อยากมาแย่งจีบคุณกับใครถ้าคุณชอบเขาและคุณไม่ได้มีใครแสดงตัวให้ชัดเจนไปเลยว่าคุณยังว่างอยู่คุณยังไม่มีใครและยินดีต้อนรับให้เขาเข้ามาคุยกันประมาณนี้คุณกองที่สามถ้าคุณนิ่งเฉยถ้าคุณทำเป็นนิ่งทำเป็นเฉยเขาจะกล้าจีบคุณไหมบอกเลยว่าไม่กล้าครับคุณต้องเปิดใจและมีทีท่าเป็นมิตรแสดงให้เห็นว่ายินดีต้อนรับนะเออและเขาจะกล้าเข้าหาคุณครับโอเคครับครบถ้วนนะครับวันนี้นะก็ขอบคุณทุกการติดตามครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ